พาเพื่อนๆมาดูนกค่ะ ตอนนี้แสงพระอาทิตย์ก็เริ่มเห็นแดงๆมาแล้วค่ะ ที่เรามาเจอนกฝูงใหญ่เลยค่ะ เป็นนกสีขาวๆค่ะ เยอะค่ะ นี่ มาทางนี้ก็มี เราเห็นสองวันแล้วค่ะ แต่เมื่อวานเราถ่ายแล้วมันไม่ชัดค่ะ แต่วันนี้เขาขยับมาใกล้เรา เราก็เลยถ่ายได้ค่ะ เมื่อวานอยู่ที่สนามฟุตบอล แต่วันนี้เขามาลงตรงแถวอัฒจันทร์ค่ะ เราก็เลยได้เก็บบรรยากาศนกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ เป็นนกสีขาวขาวล้วนเลยค่ะ เขาเรียกว่านกกระยางหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะคะ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนกค่ะ เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูค่ะ แสงพระอาทิตย์ตอนนี้ก็กำลังจะโผล่มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงนะ หกโมงกับอีก สิบสองนาทีแล้วค่ะ แสงพระอาทิตย์ก็โผล่มาแล้วค่ะ